สมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานบินอับดุลอาซิส อัลซาอูด แห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย กรุงริยาด ในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะขอถวายพระพรชัยมงคล และความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความก้าวหน้าของประชาชนและความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ ระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะพัฒนางอกงามยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว